ตัวแท่ออกมาหนึ่งคนอ่ะใครก็ได้หนึ่งคนเสมอแล้วใช่ไหมรอบนี้ตัดสินนะหนึ่งคนหนึ่งคนแน่เลยอะต้อายกคนนี้ออกไปแน่เลยเร็ววแวเกสิ์ท้ายไอ้จูนกลับมาน่าจะใช้อทีโอ้เนี่หนึ่งคนหน่งคนใจเหรอะไรก็ได้ต้องสลับลองดูหนึ่งคนนะยกเพื่อนหนึ่งคนนะ จะโอ้จะยกเพื่อนทั้งหมดห้าคนให้ยกเพื่อนเหรอครับลากเพื่อนมาอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ใช่ไหมฮะเหรอไม่เอาไงให้เปลี่ยนใจได้หนึ่งรอบโอเคให้หนึ่งคนนี้ลากเพื่อนมาอีกฝั่งหนึ่งให้ได้อ้าวแล้วเมื่อลากเสร็จให้ทําจดในกระดาษให้ได้ใครเสร็จก่อนของนั้นชนะลากเพื่อนยังไงอะลากเหมือนเดิมเมื่อกี้เลย แบบเพื่อนจะเล่าเพื่อนยังไงก็ไม่รู้ทำไมฟังพร้อมไหมป้าอยู่ฝั่งโน้นคืไม่น่าไหว่ะเอาเท้าจะเปลี่ยนก็ไปก็เมื่อกี้เราถามว่าให้เปลี่ยนแล้วเล่าก็ได้นะกลุนี้ให้เขาเปลี่ยนได้ไหมไม่กลุ่มนี้ใครล่าอ่ะได้หมดเลยแต่ว่าห้ามห้ามช่วยห้ามเดินนะเราติดพื้นห้ามคนที่โดนเล่าก้าวเท้าพ่อไปเสร็จแล้ว ได้หมดเลยเฮ้ยลองดูก่อนลองดูก่อนดูน่ลยดูกนเลยพร้อมนะเสร็จแล้วเปิดพร้อมเสร็แล้วเปิดกระดาษแล้วทำเลยนะได้ได้เราไม่ได้ได้วางแผนดีๆตั้งสติดีๆ่องแต่ว่าอะไรกันพร้อมแตมาจะไม่ได้เร็วเิบเาเร็เก้าเ้าแปดไม่ไม่เดี๋ยวทีละคนน่งเ สี 4, 3, 2, 1, 1> ่สามสองหนึ่งไปดีดีระวังนะระวังนะหยุดไว้อยุดไว้เร็วเวเร็วเร็เร็วเร็วเียมเลยสองคนเลยสองคนเลยเดยเลยลง ในสถานที่นี้มีอะไรอีกเร็ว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 ร้อนนะเขาล้ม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 เร็วเร็วเร็วพร้อมห้าแล้วหยุดเลยนะเร็วเร็วเร็วสามสนึ่เหลือเวลาหยุดค้างไปเลยเออเราจะไปดูกันว่าอันนี้เป็นอะไรโอเคสถานที่นี้คืออะไรคะสวนสนุกสวนสนุกโอเคสถานที่นี้ร้านตัดขนหมาอะไรนะ ร้านเปิดคนมาร้านเปิดคนมาโอเคเก่งมากกลุ่มชนะแต่เมื่อกี้คลุ <laughs> oh, okay. ่ไหนชนะโอเคเรามีรางวัลให้อให้กลุ่มนี้ชมกลุ่มนี้ว่าเก่งจริงๆเก่งจริงๆเพราะเก่งจริงๆ